บ่น่าเชื่อเนาะว่าเฮาสิมาพ้อกัน คนตั้งว่าจักล้าน พอปานว่ามีผู้มาสุขอยู่ใส ให้เฮาเว้าจาให้ถึกชะตาถึกใจ จนตกหลุมความฮักแล้วขึ้นบ่ได้ งึดใจอยู่เด้นอ ว่าโอละนอนางเอ๋ย เจ้าสิเคยคิดนำอยู่แม่นบ่ ว่าฮักเฮาที่เกิดที่ก่อก็ย้อนว่า ย้อนว่า ย้อนบุญผลาเด้นอพาเฮามาพบพ้อ รู้สึกคือกันอยู่เนาะ คือฮักที่รอที่ฝัน ให้บุญผลาพาฮัก ให้ฮักเฮาคือเก่าทุกวัน ได้หายใจอยู่ใกล้ๆ กัน จนฮอดมื้อตาย ได้ส่ำนี้ก็พอ